ครับพี่น้องสวัสดีครับ อันนี้พี่น้องพ่อเด่นพ่อแม่น้องสาวเพิ่นก็มา ทำความสะอาดหน้าบ้านให้เนาะเพิ่นว่าพ่อเด่นสิมาอยู่นี่ ก็เลยมาทำความสะอาดหน้าบ้านให้
บ่เหยียบบ่เหยียบพอเศร้าเฮ็ดละ
<laughs>
ที่บ้านร้านเติม
ยัง ฮะ
แล้วเนี่ย
ยัง
มันไปอยู่แค่นดิ
ยังลวด เอาลวดเคียนมันยังเนี่ย เพิ่นใส่อันนี้โอ้เพิ่นใส่ลวดเคียนอยู่นี่ ใส่มัน
มันทั้งๆเลยมันบ่
สิใต้ต้นนี้ติบัดนี้ โอ้ต่อยบ่ได้ดอกสูงปานนี้ อืม ได้เสียหญ้าให้นะ
ว่าเป็นสร้างบ่ ได้เหยียบตีนเนาะ เหยียบตีนเหยียบตีน ได้ชีวิตการเมือนอันเหยียบตีนน้องเลยน่ะ
แจ้งน้องติ ไอ้เกียบเพิ่นก็กวดทำความสะอาดเนาะพี่น้องเฮียนบ่ทันแล้วดอก แต่ว่าเพิ่นนั่นนั่น
ยานั่งน้ำเลย
ประเด็นสิมาพักอยู่นี่ก่อนนะพี่น้อง
น้องนั่งน้ำ
นอนชมบรรยากาศอยู่นี่ล่ะ <laughs> ท่านมีหม้องอยู่พี่น้อง ท่านมีบ้านของเจ้าของ ต้องมาเฮ็ดอยู่นี่เนาะ กบอยู่นี่ซะก่อน
เหยียบมันจะทำให้ แก้ขยะมาจะเงี้ยนทุก ก็เสียวเรื่องเลย ผู้ใดเอ่ยจะมาเป็นของ
นี่
ใส่นี่เลย ผู้เดียวนึง เอก
มื้อแลงคนก็ได้ดอก
ลาลูกแม่
สายไฟพอมีบ่ ไฟยาว ของข่อยมีมันย้านบ่ถึงมันสิฮอดหั่นนะ
นี่สายไฟอะไร
มีสายไฟให้ยวน มันเป็นก้อนแล้วมา
ไฟถึง
อืม เออ เสียบตู้เย็นตู้หยังได้อยู่บ่ มาเสียบตู้เย็นตู้หยังนะ เมื่อตาเอาน้ำมาซื้อน้ำมาใส่ไว้ ไปกิน เออร้านไส้นะพี่น้อง น้องดำมากับเมีย สวัสดีครับสวัสดีครับ มากับลูกลูกสาวบ่ได้ลูกสาวลูกชาย
มันปะ
เลยลูกสาวบอกภาษาเนี่ย
อืม ยายมันไปหาเปล่ามัน
รถแห่รถแห่
รถมาจอดนี่บ่ได้เนาะ
ว่าไงบ่ เมื่อกี้มันเหมือน อยากตามแล้ว จ้าปูกัน
มันจอดหน้าบ้านได้นี่สิดีเลย
เอามาดีมา
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้เป็นสาวแล้ว
จ้าปูเร็ว จ้าเออจ้า
เป็นเช้าแล้วบ่เห็นจักเทื่อบ่เคยเห็นกัน
ชุดไหมเสียหยาพุ่นนะ
จ้าปูกัน
เออบ่เคยเห็นหน้ากันจักเทื่อ
จูกับปชู สวัสดีค่ะครับ
ตั้ง
เขาลูกมันเสียดอกตี้
นอนแล้วล่ะนอนซ้ำซ่า เออ อยู่พุ่นมันหลายคนโพด
มีส่วนโตมีเวลาอันนั้นอันนี้เขา
สินอนก็บ่ได้นอนห้องกากกาก
ว่ากันเลย
เออ ก็อยู่ไปซะก่อนพี่น้องเนาะจังใดก็อยู่ไปซะก่อน อยู่ไปซะก่อนเฮาจังขยับขยายทีหลังเนาะพี่น้องเนาะ เออ
ไปหาหน้าต่างมาใส่เลยพอดี
เออ
ประตูอยู่เฮียนก็มี ประตูใส่หลังบ้าน
คนมาเบิดแล้วบ่ของ
บ่ บ่ขนมาหมดดอกขนมาซ้ำนี่ล่ะนอกนั้นยก
มื้อแลงมาขนของซอยนะเด้อ
ยกให้เขา
ขนมาใส่นี่ไว้ก่อน
อืม
แรง
เออตู้เย็นตู้เย็น ไอ้ตาเอาเครื่องเสียงไปแล้วเด้อบ่เมาดอกเพิ่นยืมไปฟังมันวะ
สิว่าเมากันบ่
เดี๋ยวมามันเดี๋ยวมาคืนบ่ล่ะ
ตาบอกเอาขึ้นนี่ดอก ประตูยายเกียบก็ม
เออี
กามาติดเอาจ้ะ ไปติดทางนั้นได้ยายไปซื้อบานผ้ามาติดเอา
อืม
ไปแล้วประตูในห้องที่แบบ ตามประตูเลยไม่ซื้อมาไว้
ติดท่าสีปูกระเบื้องหมดแล้วนะ
โอ้มาใกล้สวนที่ว่า
ครับพี่น้องพ่อเด่นก็สิจบคลิปไปซ้ำนี่เนาะมาเบิ่งหม่องอยู่หม่องเซาพ่อเด่นต่อไปเนาะพี่น้อง สวัสดีครับ
ว่าเป็น